เว้ย
โอ้คือขาว
ยิงอะไร
กุญแจกุญแจรถเก๋งคันนี้มีบ่
เว้ย
บัวครับ
โอ้ขาวมาเลย
แจน้ำผู้เฒ่า น้ำผู้ใหญ่บ้าน
คือเท่เนี่ย
มึงต้องเสีย
ก็คือรอแท้บัดนี้
เว้ย เว้ย
ตายตายคลิปตายคลิป
เว้ยเว้ย เว้ย เว้ย เว้ยเว้ยเว้ย โอ้ย เว้ย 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 เนี่ย
ถ้าเปียงเนี่ยคนมาบักหลายมึง เฮ็ดตัวมันสะอาดสะอ้านเนี่ย
ว้าว
ถ้าเปียงถ้าเปียง
เว้ย
ถ้าเปียง
เว้ย
เฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้าน
เว้ย เว้ยเว้ย
คือขาว
โอ้ขึ้นรอเดี๋ยววะ
นั่นเห็นบ่รัวกู
เนี่ยเว้ย เว้ย
เนี่ยนะไปเล่นน้ำยังกูเลยเนี่ย
นั่งวะ เว้ย เว้ยเว้ย เว้ย เว้ย เ
เอามีดมาฟันมันก็ได้
เว้ย
ไล่สดตีแล้วเนี่ย
เว้ยโอ้
นั่นเห็นบ่เขาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปซื่อ
เว้ยเว้ยเว้ย
ๆโอ้ยจะไหน โอ้ยจะไหน โอ้ยจะไหน
ตลกขนาดใดเนี่ย
คณะมุนีปุยเด้
มาแล้ว
โอ้ เอางี้
เออก็ยังขี้กากินหัวเลย
อ่ามาแล้ว
นี่นี่
เออเสยผมขึ้นเออเออเออ
เอ้ย
เดี๋ยวเราคนตายเลย นี่
มึงจะฉีดแห้งอะไรล่ะ
เอาเลี่ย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 
อืม ได้ไหม
เตะห่านหัวลงแม่
บ่
เต็มหัวอยู่บนแม่
บ่
บ่
ถึงน้ำอะไรที่ซักครับ
เนี่ยล่างเนี่ย
บ่
เนี่ย
โอ้ย เว้ย
เขียนเขียน
เออ คือรอดเหรอ
เย็ด เว้ย